มาพี่น้อง ไปเรื่องใบกังหัน ต่อบัดนี้ พอ ถากหน้าใบถากหลังใบ เสร็จแล้วเนาะตามเส้นนี่ ก็ให้พี่น้องมา เขาเอิ้นว่ามาเช็คนะ มาเช็คมา เกลี่ยอีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าเฮาขีดเส้นไปแล้วนี่ เฮาก็ถ่ายมันตามเส้น บัดนี้จักมันสิเรียบบ่เรียบนี่ เฮาบ่ทันได้รู้แม่นบ่ เฮามีตัวซอย เฮาก็มาเกลี่ยใส่นี่ มีใบบรรทัดน้อยๆนี่ เบิ่งว่าเฮาถากตรงบ่ตรงเอียงหม้องใดบ่เอียงหม้องใดจากที่มันเส้นมันมีเส้นอยู่แล้วล่ะบังคับเฮา ไถไปมันก็สิมีเอียงแหน่นูนแหน่คือกันเด้มันบ่เรียบเสมอไปเด้ ให้พี่น้อง ลากเบิ่ง อย่าให้มีเสียง หม้องใดมันพูนเฮาก็หมายมันไว้ เพื่อเฮาสิได้ถากอีกนะอันนี้คือมาปรับสมดุล ปรับสมดุล ถึงถากเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮามาเทียบกันอีกเด้เทียบ3ใบนี่ มาเกลี่ยกันนะมาเกลี่ยมันน่ะนะ เกลี่ยให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน มันบ่แม่นปานใดเด้ เฮ็ดไอ้ <laughs> เฮ็ด3ใบสิมันคือกันเป๊ะคือยัง ในเส้นที่เฮาขีดไว้เส้นที่ขีดไว้มันก็ตรงแนวบ่ตรงแนวคือกันเพราะว่าหยังไม้มันคนละตอนนะต้องเข้าใจนะตรงนี้นะ ให้ละให้ตัวนี้สำคัญนี่มาวัดเบิ่ง ด้านหลังหมู่นี้กัน ให้มันไปในทางที่เสมอกันล่ะส่วนมากเสมอ เสมอนี่คือผ่าน ช่วงหลังๆนี่สินูนแน่น้อยๆบ่เป็นหยังนี่มันสิเป็นจังซี่1 2 3จากอันที่3ลงไปนี่ให้มันเสมอ เด้อ ให้มันเรียบๆกัน หม้องใดมันนูนแน่เฮาก็กากบาทไว้มาใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง มานี่ อันที่ 2อันที่1ที่2ช่องที่3นี่ล่ะ ช่องที่3ที่2ที่1นี่มันสิเป็นจังซี่ เฮาเฮ็ดให้มันเป็นเคิร์ฟน่ะ เฮ็ดทองหล่องนะ เฮ็ดทองหล่อง รู้จักบ่เฮ็ดทองหล่อง เจอจังวะ เฮ็ดให้มันเว้าไปกลางๆนะจากตัวนี้ ตัวนี้ถ้าจะเฮาอยากให้มันได้งามนี่ พี่น้องคอแข็งๆจังหน่อย จับวงเดือนนี่ท่านี่ คอยปาดนำเส้นนำเส้นนี่ ตัว โค้งๆของวงเดือนนี่มันสิเฮ็ดให้ตัวนี้งาม เพราะว่าเหลื่อมคักอยู่เฮ็ดลึกลงไปให้มันงามค่อยเกลี่ยค่อยเกลี่ย เกลี่ยมานี่จนฮอดช่องที่ 2เครื่องนี่ ให้มันเป็นเถิงเหลืองนะ อย่ารูปหลายนะเอาพองามๆนะ หลักการของมันมันสิเป็นจังซี่พี่น้อง หลักการของมัน ก็คือว่า ลมมันสิปะทะจังซี่นะ มาหัว แล้วค่อยสิดันส่วนหนึ่งก็สิออกหลังออกไปท้ายส่วนหนึ่งก็สิดันไปข้างหน้า เพื่อเฮ็ดให้ใบกังหันหมุนไปจังซี่นะ มันก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดถึงเรื่องนี่ดีๆ บ่จำเป็นต้องเบสุดเด้เสมอจากช่องที่3ไปนี่เสมอได้ ช่องที่3ถอยลงมานี่เครื่องนึงก็เฮ็ดให้มันถึงเรื่อง จะว่าลมมันสิคือ ออกมาทางนี้นะพ่อมแล้วก็เจิดไปทางนั้นบ่เจิดแบบนี้ เจิดสไลด์โค้งเลยนะ ตัวอุ้มลมนะตัวนี้สำคัญ อยากให้ใส่ฝีมือตรงนี้จักหน่อยหนึ่งนะ จากช่องนี้ลงไป ช่องที่3ลงไปประมาณนี้ ข้างหลังนี่ก็ ข้างหลังนี่ประมาณช่องที่2มันสิมีบางตรงนี้ ย้ำไถตัวนี้มันสิออกเอียงจักหน่อยหนึ่ง พอไถมันจะอยู่ประมาณนี้ จิกเส้นตัวนี้ ปื๊ดนี่ ตัวนี้มันสิได้เลย ให้เช็คตรงนี้นำเด้อเช็ค นี่แหละพอหลังจากเขา ถากหน้าใบเสร็จแล้วก็ให้เขามาปรับจูนตรงนี้เพิ่มเติม เขาเอิ้นว่าการปรับจูนนะปรับจูนนำ <laughs> เอามาเทียบกันนี่ ถ้าเบิ่งหม่องใดขีดตรงเส้นนั้นตรงกันดีเครือมันได้กันบ่ ความตรง เอียงใบหน้าใบเกียร์ดีๆ ให้มันคล้ายคลึงกันที่สุดนะ เพราะว่ามือเฮาเฮ็ดนี่ถ้าบ่ชำนาญคักๆนี่ มันบ่เป๊ะปานใดเด้ ต้องเข้าใจตรงนี้นะ เน้นตรงแต่ง ก่อนสิไปแต่งให้เน้นตรงนี้น่ะ เส้นบางทีเฮาก็ขีดว่าตรงนำเนาะ ส่ำนี้ล่ะมาบอกว่าเกลี่ยๆกันก็ผิดทองหลอง